อันนี้นะป๊าป๋าตัดเอากรรไกรตัดแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้น้องบีมดึงออกมาเลยบีมดึงออกมาเลย นี่โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รู้สึกรู้สึกว่าบีมจะทำแตกด้วยนะเดี๋ยวเอาออกมาให้หมดก่อนนี่น้องบีมเขาทำหักความจริงมันยาวกว่านี้นี่ดู
สวัสดีครับ
น้องบีมมารีวิวอะไรครับผมวันเนี้ย
รีวิวช็อกโกแลต
นี่น้องบีมวันนี้มารีวิวช็อกโกแลตนะ ก็เป็น
ตักลายยาวยาวยาว
อ่ามีขายเฉพาะที่เซเว่นด้วยอันเนี้ยเป็นโคลอนสติ๊ก
ป๊าป๊าไปซื้อเซเว่นมา
อันยาว ครับกูลิโก้ของกูลิโก้นะ
ซื้อเซเว่นเซเว่น
แท่งยาวเลย ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต กินเลยไหม ป๊า
เดี๋ยว
ป๊าตัดให้อันนี้นะป๊าป๊าตัดเอากรรไกรตัดแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้น้องบีมดึงออกมาเลยบีมดึงออกมาเลย นี่โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รู้สึกรู้สึกว่าบีมจะทำแตกด้วยนะเดี๋ยวเอาออกมาให้หมดก่อนนี่น้องบีมเขาทำหักความจริงมันยาวกว่านี้นี่ดู ยาวไหม
ตา
โอ้บีมอะเมื่อกี้ตอนน้องบีมเขานั่งรอรีวิวเขาไปเคาะมันก็เลยหักเลยแต่ไม่เป็นไรกินได้ นี่ข้างในก็เป็น ไส้ช็อกโกแลตอ่า น้องบีมกินอยู่ดูน้องบีมกินกันอ่ะน้องบีมชวนเพื่อนๆกินด้วย มีความสุขมีความสุขนะดูเลย ทำไมอะกินดีๆดิอายเพื่อนเหรอ เอ้า หล่นออกมาแล้ว สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะเมื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ น้องบีมสวัสดีครับเพื่อนๆเร็ว
สวัสดีครับเอาห้า
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วย ยาวมาก